สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่จอมปลวกนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแอดมินก็เดินทางมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะท่านผู้ชมจากบ้านที่บ้านมานะท่านผู้ชม
ลูกสาวพ่อเจ็บหัวเข่า
นี่คือบรรยากาศที่ หลักกิโลนะท่านผู้ชมเนาะก็มีผู้คนจำนวนหนึ่งนะท่านผู้ชมที่เดินทางมาขอโชคขอลาภนะท่านผู้ชม
มามาดู หนึ่งสองสองเลยนี่ โอ้ยายจะหาเงิน บ่มี
จะดูบรรยากาศไปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม
สองสวยนี่ครับ
นี่ครับสองหาสองสองหาเอาหาสองโต้บ่
มันหาหาเท่านั้น
ไม่ได้หาสองโต้
นี่เป็นบรรยากาศที่หลักกิโลนะท่านผู้ชมนะ ก็มีพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่กันมาเยอะแยะนะท่านผู้ชม
มีเลขมันเบิดแล้ว
ที่แรกที่แรกว่าที่แรกมันออกตัวไหนก่อน
ลงนั่งบนนี้
ตอนนี้ ตอนนี้ปวกยังอยู่บ่ ขาดว่า เนาะ ช่วงนั้น บ่ตอนนี้แม่สังเกตว่าไม่ปวก ตื่นคนนี้เลยเนาะ อ้วนแน่ยังแน่บูบ่ได้
ไปเลยยายงามงาม หนึ่งสองหนึ่งสองสองหก
ผมก็มาติดรอยมาหลายแห่งยังยังไหลไปเบิ่งห้องไม่ได้หาใบตาย
มันหักไปหรอก เราไม่ได้
ใช่ผมก็เลยหาใบ ผมไม่ได้พ่อซึ่งแม่ไหนแถวนี้ไหนด้วย
ไป มันผ่านเลย ผมไม่เคย
ขายมาลดแล้วเขาขาย ขนาดเรา
ดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจึงจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาส่องตัวเลขด้วยกันนะครับที่จอมปลวกนะท่านผู้ชมเนาะ
หาใบเลขได้กัน
ตรงนั้น เห็นไหม ครับ เห็นไหม
เป็นตัวเลขไหม
จ้ะจะเห็นอยู่
เห็นตัวไหนครับ
เห็นแปดหกห้า
แปดหกห้า
จ้ะ
ตรงไหนก็มีเลขได้ยัง
อยู่ตรงไหนครับชี้ได้ไหมชี้ให้ดูได้ไหม
ตรงนั้นติดใช่
ไหนตรงไหนไปลองชี้ให้ผมดูหน่อย แปดหกห้าแล้วท่านผู้ชมที่เขามองเห็นนะท่านผู้ชม เห็นตรงไหนก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม แปดหกห้านะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม แปดหกห้านะท่านผู้ชมเนาะที่เขามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เก็บไปพิจารณาเก็บไปเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขแปดหกห้านะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านผู้ชมคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่ จอมปลวกนะครับเป็นหลักกิโลจอมปลวกนะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย